สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวที่วัดอุโบสถกันครับ วัดอุโบสถเป็นโบราณสถานตั้งอยู่ในเขตสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ภายในเกาะเมืองอยุธยา อยู่ทางทิศเหนือของวัดเจ้าปาบ ทางทิศใต้ของวัดเจ้าพราหมณ์ ซึ่งอยู่ในเขตของตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดแห่งนี้ไม่ปรากฏประวัติการสร้าง แต่จากรูปแบบของสถาปัตยกรรมสามารถสันนิษฐานได้ว่า วัดอุโบสถน่าจะสร้างขึ้นในช่วงสมัยอยุธยาตอนกลาง สืบเนื่องมาจนถึงอยุธยาตอนปลาย เนื่องจากเจดีย์ประธานของวัดมีลักษณะเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 สิ่งก่อสร้างภายในวัด ได้แก่ เจดีย์ประธาน ลักษณะเป็นเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 แบบศิลปะอยุธยาตอนกลาง ในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ถึงสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ มีบันไดขึ้นหาเรือนธาตุทางทิศใต้ สำนักโบราณคดีกรมศิลปากรได้ดำเนินการบูรณะองค์เจดีย์แล้วให้คงสภาพรูปร่างเหมือนเดิม ทางด้านทิศใต้ ทางด้านใต้ขององค์พระเจดีย์มีบันไดขึ้นไปถึงฐานชั้นบน ซึ่งน่าจะเป็นฐานประทักษิณ เหนือฐานประทักษิณเป็นชุดลูกแก้วอกไก่ซ้อนกัน3ชั้น ก่อนถึงองค์ระฆัง ซึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้ 12 เช่นเดียวกับฐาน เหนือองค์ระฆังขึ้นไปมีการฉัตรหรือแกนรองรับปล่องไฉน วิหาร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของวัด ทางด้านหน้าเจดีย์ประธาน สภาพค่อนข้างชำรุด สภาพปัจจุบันหลงเหลือแต่เพียงฐานอาคารเท่านั้น ลักษณะแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภายในมีร่องรอยของเสาโคม9คู่ ภายนอกมีเสาพาลัยรอบ จากการขุดแต่งพบว่าอาคารหลังนี้แต่เดิมน่าจะถูกใช้เป็นโบสถ์ในสมัยแรกการสร้างวัด เนื่องจาก พบฐานใบเสมา รอบอุโบสถตามตำแหน่ง ต่อมาได้มีการดัดแปลงกลายเป็นวิหาร โดยทำการถมพื้นปิดทับฐานใบเสมาในสมัยแรกทั้งหมด ซึ่งน่าจะเป็นการปฏิสังขรณ์ในสมัยอยุธยาตอนปลาย เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อิชย์โอบพาเที่ยว